ສະບາຍດີ มื้อนี้กันนี่นี่นี่ได้กิน
เอฟซีมื้อนี้ทำกินอ่ะ
ได้กินชิ้นอยู่มื้อนี้ครับชิ้นหน่อย
สบายดีสบายดี
อ่ะมื้อนี้บ่ได้กินอันแจ่วกบเค็มดอกนี่
มื้อนี้เงินหน่อยซื้อซื้อหน่อยซื้อสิ้นเงินหน่อยมันอยากสิ้น
อยากชิ้น
นี่แต่อยากสิ้นเท่านั้นนะในกระตัวเนี่ยอื่นบ่อยากดอก
นอนหน้าเลี้ยงไก่บ่อยากคนไก่บ่เพาะ
บ่อยากได้
ไก่ก็มาครบตัวนึงแล้ว
ไก่ก็หลายอยู่ข้านลุกขนกันมีผู้มาลุกขนหน่อยปั่นกันคนครึ่งนี่
ลุงทมเรามาอยู่หันได้
เอาคู่มือเออ
<laughs>
ปิ้งกินคู่มือก็ได้อันนี้มีไก่ก็ข้านลกขน
นี่ล่ะพี่น้องไอ้ลุง
สิ้นยังว่าบ่ได้ลกขน
ลุงบอยนอนหน้าเลี้ยงไก่ก็ได้เข้ามาบ้านบัดนี้
มาบ้านได้มัน
มีมีโอกาสได้เข้ามาบ้านข่อยก็ได้เอากล้องมาถ่ายเอาเพิ่น
หนังมันหล่นมา จำหนังมันจำเพี้ยแล้วบ่
เอางัวเอาหยังออกไปแล้วก็เข้ามาบ้าน
จงไว้ให้อากับป้าปิ้งไงเด้เพิ่นปิ้งอิ่มอยู่ดอกครับ
กินแจ่วไก่นะพวกนี้
เอาไว้ใกล้ตัวตัวนาคหากินให้กินหนา
เออเดี๋ยวผู้ข่าไป
ให้กินแซ่บๆ
นี่พี่น้องคอยขั่วเพียอยู่ โอ้
ลาบเอาดอกไหวเนาะลาบกินเอา
ลาบลาบซอยลาบทำเมนูลาบพี่น้องเลย
ลาบ
ลาบลาบลาบสิ้นกินเปลี่ยนหน่อไม้กินเปลี่ยนนะ
แต่เราขายนี่นะ
มกหน่อไม้
ซื้อทองละสองพันนะป่ะถือกระยามัน
เบิ่ง
เรามักอยู่ในตลาดดอกแต่เนาะคำตลาดมาเนาะ
อืมผลภาพก็เด้อพี่น้องใช่คำคำหมด
ผ่าลงบ่อยก็พูดหนึ่งนะ
คนนอนนาเลี้ยงไก่เฉยนี่เราพี่น้องไอ้ลุงบัวนอนนาเลี้ยงไก่อะบ่เลี้ยงไก่มันสิได้มากินชิ้นแบบว่าอาหารที่แซ่บที่สุดเพียกับขมอยู่น้อยหนึงเรียงเลยนั่นก็พอ
อ่าทีมให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
กินเลยได้มันหน่อย
ผลผ้าไปช่วยๆกันดิพ่อ
เห็นภาพไปซอยหนังมันก็พี่น้องเลย
เออซอยซอยกันซอยหนังใช่ไหม
ซอยหนังซอยหนังจำเพียก่อนมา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 ถ่ากินน้ำกัน เอฟ ซี ทั้งหลาย
มาเที่ยงมาเที่ยง
ยังบ่มีใครมาเที่ยวน้ำแรงมาเที่ยวนะ
กินต้มไก่ลุงบอยดิ
เออมาเที่ยวสวรรค์สะพานมิตรภาพแห่งที่สองความมาแล้วก็เลยมาเซโนเลยมาบ้าน
เรื่องจะได้คนเห็นช่องเอาเลย
ลุงบ่อยนอนนาเลี้ยงไก่แล้วก็บ้านโอโอริโอ
จะได้ที่เห็นเลย
ที่ทำเมนูกัน เอฟ ซี มาที่ดูอยู่ลกถอนคนไก่ที่ต้มชูกินแซ่บๆก้อยน้ำให้ลุงบอยเฮ็ดชูกิน
เออไม่ต้อง
ให้โอลี่เฮ็ดชูกินเอาน้ำพร้อม
มันได้เมียแต่ย่างอันนั้นเลยเนาะออกไทย
ชาชา
นี่ เป็นยังไงฮะ
อืม
นี่ตัวไหน
อัดมันได้นี่เพียงเอ้ย
ชื่อ เชอรี่บ่
จะไปเลี้ยงงัวแล้วฮะ
ใคร
ใช่
ชาชา
นี่
นี่จะเป็นเพียมันพี่น้อง เพียแบบบ่มีบีมันมีบีปลอมบ่ได้ชื่อมาไว้เงินบ่พอ
มันบ่จุ
เงินบ่พอก็ดีกว่าแบบว่ากินเพื่อมีวิตามินขึ้นกินนานๆกินที่แบบว่ามีวิตามินขึ้นถ้าเฮากินตั้งแต่หน่อไม้กินแต่กบแต่เขียดอะไรวิตามินมันบ่ค่อยมีหลายนะ
ให้บักหลายว่าใช้เบ็ดตัวเนาะ
อืมมึกหลาบ่ใช่เบ็ดจักเทื่อบักนี่
ใช่แล้วเสื้อผ้ามันยังตัวทำให้ซักไป กลางคืนมากับเปียใช่กว่ามาละมาแต่ห้าโมงคุณเนาะเอาไปได้
บ่สนดอก
แบบนั้น
เอา
อ้าวสบายดีมามามากินข้าวน้องกันเด้อบ้านนี่นะ
เป็นเวลากินข้าวเราได้บาทเองพี่น้องเอ้ย
ถึงเวลากินข้าวแล้ว
นี่
ช่องลุงบ่อยนอนนาเลี้ยงไก่
มี มีคนถามว่าลุงบอยเป็นพ่อไผนี่
ครับพ่อเนี่ย
พ่อบักวิว
ลุงบ่อยเป็นพ่อบักวิวนี่อ๋อวิวนี่อ่าได้ลูกละบานลุงบ่อย
อันนั้นที่ให้แล้วพ่อบักวิวเหี่ยว
นี่กี้นี่
ได้ลูกละ ได้ลูกละสิพ่อชิปละ
มาเด้อมาเด้อคุณหมู มามามา พ่อเปิดพิธีก่อน
สวัสดีครับนึกว่า
ครับ
มาได้ชายนี่มาแต่บนนอนบ่
คุณหมูมาแล้ว
มาแต่มุ้ง
มาได้เล่นเกม
มาเลยมาแต่มุ้ง
โอ้โหรถดาว เกินไป
มาแต่มุ้งมาแต่มุ้ง
มาเด้อมาเด้ออาน้ำมามากินข้าวมาหน่อยอาน้ำ มากินข้าวกินข้าวบ้าง
มาแต่มุ้งมาแต่มุ้ง
มาเด้อกินอะไรมาข้าวกล้องให้ลุงบ่อยเด้อ
บักล่าเธอมาแต่มุ้งเห็นว่าไดสัก
มามา
อย่าเลยล่ะ
มามากินมา
ไปกินมันกันนะ
มันไรอย่าเล่า
เอออย่าเล่า
ข้าวเอาน้ำมาให้เอาตัว มาเด้อ
เราได้เล่นหลังว่าเอามาไปนั่งก็เดี๋ยวนี้
ไม่ได้
มึงเรา
ชื่อไว้พาลูกหลานเฮ็ดแต่แนวมันสมมาพาควรเด้อชื่อไว้ล่ะ
เบาดาว
ชอบชอบชอบ ชอบชอบลงมา
พ่อพยายามให้
สวัสดีครับพี่
ให้ออกจากผมครับ
ผมคุณหมู
พาลูกหลานเฮ็ดแต่แนวมันสมมาพา
มากินข้าวเด้อ
ว้าวให้มัน
อืม
ดังๆเลยเอาไว้
สวัสดีครับ เฮาคุณหมู
กินข้าวอยู่
ผม
กำลัง
บัก
คุณหมูครับ
มากินข้าวเด้อ
บักหล่า สวัสดีครับด้วยคุณวิว
สวัสดีครับ
เอามือมานำเม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินได้ไหมแม่
โอ้ยโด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 ย
นี่ละที่มันต้อง
นี่
บอกว่าดีครับบอกว่าดี
คำเนี่ย
แม่สวัสดีครับนะแม่แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี กินข้าวได้ไหม
แซ่บแฮง
สบายดีค่ะ สวัสดีค่
เหนียวเบิ้งให้เพียง
มาละแม่มาละแม่
มามากินข้าว
มาเลยมาเลย
แชบแห้ง
อีป้าแต้วกับเมื่อเพียงอีป้าแต้วบ่อยาก
ยายป้าแต้วอ่ะ
เอา
มากินข้าวกับป้าเป๊
วุ่นวายน้ำ
ตัวกระต่ายอ่ะ
หมอวุ่นวายน้ำ เนี่ย
ข้าวลูกเก้าเก้าเด้อ
นะปะ
เก้าเด้อแค่นอนเลย
ไปครับ
เก้าเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ
กินข้าวไปเจ๊ไป
อย่าลืมติดตามช่องลุงบอยนอนนาเลี้ยงไก่
ผู้เก่ามาเบิ่งน้ำลังกับมากินข้าวน้ำลังเด้อ
เก้าเด้อคนเปิดเอ
เออช่องลุง้บ่อยร้อนร้านเรื่องไก่
ย
ช่องพ่อพ่อแจงจากกระทิง พ่อไอ้บ่อยพ่อไอ้อู้นี่อยากกระทิง อันอื่นไม่อยาก อืมอืมอืม อืมหมอนี่ก็ให้ใส่เอฟซี
ย่าเมื่อกี้
เมื่อกี้อยากเข้าแล้ว
เคยกินข้าวก็ไม่ต้อง
พักกินเลยเฮ้ย
เจ้าแอมปิ้งกินยัก
แม่เบิ่ง
ฝากกดติดตามช่องลุงบอยในเด้อพี่น้อง ก็จะไป ยังไงจะได้
อิ่มแล้ว
เออเออแล้วอ่ะ
อย่างเห็นเลยจะจ่าไปที่ไหน
อิ่มอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เอออ่ะ
แล้ว
นี่ก็จบเรื่องนี้
เราจะมากินมือ
ว้าวมันเจ๊แค่จบคลิปมาให้อ่านอยู่
กี้เอาผักติดตามหน่อย
จบคลิปหน้า
ป้าเปรย์
คลิปนี้ก็ เบิดเท่านี้แหละช่องกินข้าวอยู่นี่ แล้วก็ ฝากติดตาม ช่อง
ลุงบ่อย
ลุงบอยน้องนาเลี้ยงไก่หน่อยเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายได้ไหมเบี้ย
บ๊ายบายครับ